จริงมันควรจะกลับเมื่อวานแล้วใช่ไหมแต่กางเกงในหมดที่ต้องแบบต้องไปซักใช้แบบสบู่อาบน้ำซักอะคือกางเกงในไม่เท่าไหร่แต่ชุดนอนนี่ดิใส่สามวันตัวหนึ่งสี่วันสี่คืนแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรชุดนอนใส่แป๊บเดียวตอนนอนใส่ไปเถอะ เหมือนจะเป็นหวัดด้วยแล้วก็ง่วงนอนมากนี่กำลังอัปโหลดไฟล์ vlog นะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์กด subscribe subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาแล้วค่ะ ใครกวน เธอเขาว่าใหญ่อะอันเนี้ย
ใหญ่ดิมันสำหรับคนหุ่นดีสูงอะไรประมาณนี้
How much?
Price tag이 여기 있어요. two hundred twenty thousand won.
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมึงไม่มีตังค์ซื้อหรอกมึงดูราคาก่อนเลยสามีตีตา
ไหนอะ
ไม่ใช่ก่อนมึงออกมาก่อนเราออกมามันก็พูด
มันพูดอะไร
สามีตีตา
เธอถ่ายดิ
นี่เอ้า
เร็วๆโอ้ยเธอมันชี้ทางขวามันชี้
โอ้ยนี่ไงนั่ง ซอยเวลานั่งนั่งชิวทั้งซอยอีแตวอนอ่ะ
ก็สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะไม่พูดถึงอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนเราเล่นก็เดี๋ยวจะมาพาไปกินปูดองปกติที่ไทยก็มีแล้วใช่ปะร้านอะไรวะในชูมิยูอะไรพวกเนี้ยกุบกิบเยอะแยะเลยแต่ว่ายังไม่ได้เคยรู้เลยว่าถ้ากินของเกาหลีจะเป็นยังไงแต่คือเคยกินแล้วแหละนะอร่อยมากแต่ร้านนั้นอะมันปิดมันปิดสามทุ่มครึ่งซึ่งไปถึงตอนสามทุ่มสามสิบสองนาทีเสียใจมากอยู่ตรงฮงแดทีนี้ก็เลยลอง search เน็ตดูว่าหาร้านอื่นนะคะเหมือนว่าจะหลงนะคะเพราะว่าถามทางอยู่น่ารักป้าโอ้ my god เอาร้านไปไหนแล้วอะตอนแล้วโพสนั้นนะที่มันโพสอะคนโพสอะกี่วันไหนเดือนปีไหน
หน้าร้านแม่
เนี่ยมันมีอยู่จริงนะทุกคนแต่ว่ามันไม่รู้ไปไหน
อ๋อนี่ไง
ไหน
เนี่ย
เรียบร้อยฟินฟินปิดไปแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีร้านนี้แล้วครับกลายเป็นอาหารเวียดนาม
<laughs> แล้วไม่เธอไม่อ่านตรงนี้ก่อนนะ
ก็มึงบอกว่าสี่ทุ่มครึ่งมันรีบกูก็รีบวิ่งมา
เฮ้ยลูกพี่ลอง search ร้านอื่นนี้แบตเขาจะหมดอะ
โอ้ยมันไม่มีแล้ว
อยากกิน เธอพรุ่งนี้พาไปกินหน่อยดิพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีแม่กับพี่ของนางมานะคะก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะให้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย วันนี้หาอยู่จะกินอย่างอื่นแล้วเนี่ยหิวมากเลยอ่ะเดี๋ยวก็ไม่โพสปิ้งย่างเฮ้ยไปกินปิ้งย่างร้านเขาอร่อย
วิ่งใหญ่
ก็นั่นแหละนะทุกคนวันนี้คือไม่มีให้กินจบปะโมโห ร้องไห้ได้ไหมเนี่ยท้ายนะคะก็ไม่ได้กินปูดองแต่มากินอันนี้ หมูกระทะค่ะไม่ใช่ <laughs> เคยมากินกับตามบล็อกเกอร์รอบที่แล้วนะคะอร่อยมากก็เลยมาหาร้านตั้งนานที่ไหนได้คือเดินมาก็เจอเลย เออแล้วเมื่อกี้แวะซื้อคอนแทคเลนส์มาใหม่นะคะอย่าถามว่าของอะไรเดี๋ยวจะหยิบให้ดูแล้วใครถามอีกจะตีละอ่ะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหเห็นหมดเลยว่าหน้ามันวัยรุ่นเกาหลีคนหนึ่งเขาเขากำลังใส่อยู่แล้วเขาก็กำลังจะออกจากร้านใช่แก้มก็เลยเห็นแล้วแบบเฮ้ยเห็นในกระจกแล้วแม่งสวยจริงก็เลยถามพนักงานว่าพี่คนนั้นน่ะซื้ออะไรไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาซื้ออันนี้ไปแก้มก็เลยแบบลองใส่เท่านั้นแหละซื้อกลับมาสี่กล่องเลยสวยมากตอนนี้หิวข้าวมาก อุ้ยตายละเห็นโพรงปะสรุปคือเขาอะ จะต้องให้รออีกหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาคิดอีกทีนึงว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าตอนนี้คือต้องกลับไทยก่อนอาจจะอยู่ถึงวันที่หกแล้วก็กลับคือเขาบอกว่าอันนี้มันเล็กลงไปเยอะแล้วนะหลังจากที่บีบออกอะไรเงี้ยดูดออกบีบออกอะไรสักอย่างเจาะออก แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันแบบมันมันยุบตัวกว่านี้สักประมาณหนึ่งเดือนนะแล้วกลับมาอีกครั้งนึงเขาจะขูดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้ตาเหี่ยวมากฮะเขาจะทำให้ปะปิ้งเองมั้งเธอเดือดมากจัดไปอุ้ยชิบหายละเส้น หืม อืม เฮ้ยเฮียร้อนสัตว์ ปิดก่อนปะ อืมอันเนี้ยเนื้อจุ่มเนี้ยอร่อย
ก็จุ่มไปแล้วโอเค
อย่าจุ่มเยอะสิกำลังดีอ่ะ ภาพนะคะกินไม่หมดนี่ โอเบ้อร่อยปะ เอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
ไม่ชอบอ่ะมันเลี่ยน
มันเรียกแล้วก็มันมีอันนี้แต่มึงไม่กินเองอ่ะ
ไม่ชอบ
อ่ะสมมติมึงจะรีวิวแบบ Facebook อย่างเงี้ยทานแดกกิน
ไม่อร่อย
<laughs> สำหรับแก้มว่าอร่อยมากมันเป็นเหมือนกินเนื้อแบบหวานอมหวานหวานคือคนกินเยอะมากคนเกาหลีนะถ้าสมมติไม่ใช่คนเกาหลีนะแก้มว่าเขาอาจจะแบบอุ้ยไข้ไปปะวะ อาจจะไม่รู้จักอะแต่แก้มว่ามันอร่อยมากเว้ยมันเป็นแบบหมูแล้วข้างในมันมีแบบกระเทียมคือมันเหมือนปรุงรสมาแล้วอะอิ่มมากเลยอะคือไม่จะถ่ายปรุงเลยอะเนี่ยให้ดูนี่ดิมันชุดละหมื่นสองอะหรือหมื่นห้านี่แหละนะเพราะว่าเขาบังคับสั่งสองคนต้องสั่งสองสองเซตมันจะพอดีนะจริงๆแล้วแต่ว่าเราอิ่มกันเองกินกันไม่เยอะอะก็กินกันเยอะนะเอาจริงไม่ที่กินหลายคำมากแล้วก็แบบยัดเข้าไปคือด้วยความหิวมันกินเร็วมากเลยอะอิ่มมากค่าใช้จ่ายทั้งหมดกี่บาท
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกพันหรอหนึ่งพันร้อยแปดสิบบาทหรือเปล่าสามสามเก้า
สามหมื่นหกไงสามสามเก้าสามสิบแปด
อุ้ย ยากอ่ะ ก็ประมาณตกเซตว่าห้าร้อยบาทประมาณนี้
แล้วมึงจะเดินไปไหน
ไปไหนอ่ะ
มึงจะไปร้านอะไรของมึงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ จะไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยแบตก็หมด
อ่ะไปสตินู้น
ไปไหน
ดงแดมุน
เออไปจะไปฮงแดหรือจะไปดงแดมุนในสัตว์เอามารวมกันเฉยเป็นฮงฮงแดมุน
ไม่ใช่เหรอสรุปไปไหนเนี่ย
แท็ <laughs> กซี่งงไปเลยอะเมื่อกี้ฮะ
ไม่สรุปเราจะไปร้านเสื้อผ้าเลยใช่ไหมเพราะพวกนี้ปิด
อืมพรุ่งนี้ปิด ไปดิไปเดินเล่นแป๊บเดียว ไปอีกแล้ว ด่าอะไรอะ
ไปพูดแม่งก็ไปเดินถือของนี่ฮะ
<laughs> ลองหาน้ำเปล่ากินที่ปากวะ <laughs> เค็มมากเลยกินปากมึงอะ
ทำไม บ้วนปากแล้วที่ห้องน้ำ
จริงเหรอ
เออ
มันของกูแหละ
วายปากยังคี เฮีย
<laughs> ชื่อเลยนะ
หน้ายังเฮีย
เฮ้ยกินกินชาไข่มุกอันนี้ก่อนอยากกินล้างปากล้างปาก
โอ้โห
เร็วๆซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกูจะกินชานมไข่มุกอะคืออันไหนวะชานมไข่มุกอะ
ทาโร่ milk tea
ไหน
นี่ทาโร่ milk tea
ชาโร่มันไม่ใช่ชานมไข่มุกเมื่อกี้ม่วงๆคืออะไรไม่รู้อะ
ชัยชัย milk tea นี่ชาไทยเปล่าวะ
ไหนใช่ก็คือชาไทยปะผสมมันอะ
พูดเร็วๆมา
ใช่ไทยใช่ใช่เคยสงสัยว่าทำไมรูจมูกถึงบานขนาดนั้นนะ
อย่าเอาลงให้เถอะ
<laughs> ก็ทั้งหมดนะคะ แปดพันห้าร้อย บาทวอน แปดพันห้าร้อย วอนไม่ใช่บาทวอนเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งรอบ้าเราเขาสั่ง black milk tea เดี๋ยวมาอีกปะเนี่ย
ไม่มาแล้ว
เมื่อกี้กูเห็นหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
ก็เราสั่งชัยมันก็เลยหนึ่งแถมหนึ่ง
อ้าวเขาสั่ง black milk tea เป็นไง
มึงทำอะไรเนี่ย
ก็ถามเฉยๆว่าเป็นยังไงอร่อยไหมอะไรก็เล่าสิ
แปลก
อืมกูว่าแปลก
อะไรแปลก
ๆรูจมูกแปลกๆ หืมไม่โอเคอ่ะกูไม่อยากกินอันเนี้ยอยากกินชานมไข่มุกอ่ะ
เด๋อเด๋อดอกสะเดา
มาเฮ้ยเธออย่าเล่นแบบนี้ไอ้สัตว์ทุเรศมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ยน้องบุญรุดเลย เฮ้ยยักกี้ ตอนนี้ทดหมดละ กลับมานะคะก็ต้องมานั่งเคลียร์ของเนาะดู ที่วันนี้ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้นะเรื่องของเรื่องคือคอนแทคเลนส์ตอนเนี้ยเต็มบ้านเครียดมากเลยนะคือตอนเนี้ยถ้าสมมติทำ how to ขึ้นมาแล้วเกิดแบบมีคนอยากรู้เรื่องคอนแทคขึ้นมาใช่ปะก็จะตอบไม่ได้แสดงว่ามันจะเจอเสื้อนอนตัวนี้อีกละมันเป็นเสื้อที่แก้มใส่บ่อยจริงเว้ยทะเลคุณคุณปะซื้อ hairpiece มาด้วยนะนี่ Pink Eight นะคะเดี๋ยวก็อาจจะต้องเห็นแบบ how to เกาหลี Korea กรุบกริบนะคะซึ่งมันจะต้องมีการติดแหละเออเคยเห็นเขารีวิวกันมาเยอะก็เลยลองซื้อมาติดดูโอเครู้เรื่องเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกินปูดอง morning ค่ะ เปิดม่านก่อนแต่งหน้าอ่ะ อ่ะซื้อได้อีกอันนึงวาง ตรงนี้ โอเคเอ้ยอันนี้ได้อยู่ห้ามดุกดิกห้ามโดน ก่อนแต่งหน้านะคะ เราจะมาฉีดสเปรย์ก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้แบบหน้าแห้งมากแต่ว่านะสเปรย์เจ๊อยู่ไหน เป็นสเปรย์น้ำแร่เอเวียงตัวนี้นะคะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นน่าจะเคยรู้จักกันเป็นสเปรย์น้ำแร่จากประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะนี่ก็ อันนี้คือที่รู้มาคือแค่นี้แหละว่ารู้มามามาจากประเทศฝรั่งเศสเป็นน้ำแร่แบบธรรมชาติ เอวียองกับเอเวียง เอวียองเอวียองเอ้ยเอ้ยกูงงว่ะปกติแกจะเป็นคนที่ฉีดประมาณแบบห่างประมาณหนึ่งฟุตอะเงี้ย เนี่ยคือกะคือก็ไม่รู้ว่าหนึ่งฟุตหรืออะไรแต่ว่าประมาณเนี้ย กำลังดีสุดนะคะที่ผ่านมาก็ใช้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยมารีวิวแบบจริงจังอะไรขนาดเนี้ยเพราะว่ามาเกาหลีแก้มว่ามันจำเป็นมากเลยเพราะหน้าแก้มแห้งมากนะคะฉีดตัวนี้เข้าไปเวลาแต่งหน้าก็จะติดทนนานขึ้นผ่านการทดสอบมาแล้วว่าสามารถทำให้หน้ามันชุ่มชื้นได้จริงหลักๆคือที่ถ้าฉีดก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะช่วยให้เครื่องสำอางล็อกติดทนระหว่างวันได้ยาวนานนะคะแต่ว่าถ้าเติมระหว่างวันก็คือเพิ่มความชุ่มชื่นให้ความสดชื่นให้ความเย็นหรือว่าจะเติมเช็ดเอ๊ะฉีดหลังสเปรย์เอ๊ะฉีดสเปรย์หลังการแต่งหน้าก็จะช่วยให้หน้ามันดูแบบเป็นผิวมากขึ้นไม่ไม่เป็นแป้งแป้งรอเรือก็มานะเออ มีขายตามหงตามห้างนะคะ อันนี้แล้วก็มีสามไซส์เนาะสามไซส์นะคะนี่จะเป็นไซส์น้องเล็กเป็นไซส์พกพา travel นะคะเสร็จใส่ในกระเป๋าเดินทางใส่ในกระเป๋าตังใส่ในกระเป๋าหิ้วอะไรเงี้ยได้ไปทุกที่เลยนะคะบางเบาแบบสบายเล็กๆ จะบอกแปรงแต่งหน้าเนี่ยดีจังเลยอะ ของ Oriental Princess แปรงแบบลงรองพื้นมันเบามากเลยนะมันทำให้รองพื้นดูเบาอะ รูบี้อาบน้ำเดี๋ยวนี้จะไปกินปูดองนะคือเดี๋ยวต้องไปทำหน้าก่อนอยู่ดีแหละแบบไปเลเซอร์อะไรพวกเนี้ยถ้าใครเคยดูคลิปมาแล้วจะรู้ว่าแก้มต้องเลเซอร์ทุกวันนะคะช่วงที่อยู่เกาหลีเนี่ย ลดบวมนะไปเลเซอร์ลดบวมคืออยู่ดีสิวก็ขึ้นนะงงมากเลยอะเหมือนว่าจะแพ้เอสอบอะเพราะว่ามานี่ก็ซื้อเอสอบมาตื่นเต้นมากไม่เคยใช้คอนซีลเลอร์หน่อย เดี๋ยวไปไลฟ์สดแต่งหน้าใน ไอ จี ดีกว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าเล่น ไอ จี ส่วนใหญ่ ไอ จี เพจอะไรเงี้ยก็ไปติดตามได้นะคะ Instagram แก้มนะคะ G A M K O T C H A ก็จะโพสต์ภาพนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยฮัลโหลใครเพิ่งมานะคะวันนี้จะมาแต่งหน้า ใช้แป้งไอรินนะคะทริปนี้มากับแป้งตัวนี้อย่างเดียวเลยใช้แต่แป้งตัวนี้ ปวดคางบ้างไหมคะ ไม่ค่อยปวดนะคะมันจะตึงๆมากกว่าตึงๆเพราะว่า <coughs> ยังไม่ได้ผ่าเลยอันเนี้ย หาอะไรนะงงอ๋อ contour อาเขียนคิ้วก่อน พี่แก้มผ่านแล้วนะโอเค ขอบคุณมากเลยลิปของอะไรอ่ะมาละทีนี้ตอบยากเลยเวอร์สองสองนะเห็นแล้วก็ซื้อเลยอะ My Burgundy เอ้ยยากว่ะสีชื่อ My Burgundy นะคะตบด้วยสเปรย์น้ำแร่ของเอเวียงอีกรอบตรงนี้ก็จะแบบ หน้าก็จะ ฉ่ำ เอ้ยลืมฉีดน้ำหอม ดีออดีหอมมากเป็นกลิ่นคุณหนูแบบ อันนี้ฉีดเยอะๆได้เลยเพราะว่ามันเป็น toilet แต่งตัวเสร็จเลยเขาออกละ โอ้โหแป๊บนึงนะลืมหวีผมตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้านปูดองในตำนานแล้วนะคะมาอีกรอบเมื่อวานมาแล้วแบบเต็มปิดไปแล้ว เรื่องของเรื่องคือตอนนี้ต้องจองคิว เขาบอกว่าเราประมาณสามสิบสี่สิบทีมีการโทรจองด้วยนะแต่เราไม่รู้อ่ะซื้อไม่ใช่ปลาซื้อกระเทยเอ้ยไม่ซื้อกระเทย <laughs> ซื้อกระเทียมซื้อเกลือพริก อะไรอย่างเงี้ยมาหมดละหัวหอมหัวเหิมเดี๋ยวมาตำกันข้างบนนะทำน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดกันแล้วก็จิ้ม
เดี๋ยวค่อยเช็ด
โอเคต้องรอคิวคะ
เขาไม่ให้รอตรงนั้นเขาให้รอตรงนี้
อ๋องั้นเราเรามารอตรงนี้สรุปเขาไม่ให้รอข้างหน้าเลยนะต้องมานั่งรอข้างล่างน่าสงสารปะนั่งไงเนี่ย ไม่เอาอันนี้อันนี้อะไรเรียกว่าอะไรปูเรียกว่าอะไรนะลัง ลังนั่งบนกล่องลังไปนั่งอะไรแบบนี้ปะเนี่ย รอคิวนะคะเราก็จะผสมน้ำพริกกันตรงนี้เลย <laughs> เธอเป็นไรเหรอยืนยิ้มเป็นไรเหรอ
ก็อยากกินไง
<laughs> อะไรนะ
อยากกิน
มะนาวก็มานะคะ <laughs> กระเทียมก็มีครบนะบอกเลยที่ตำๆอยู่นี่คือเกลือค่ะ <laughs> ครบนะ รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะก็ถ้าใครจะมาถ้าใครพูดภาษาเกาหลีได้ก็แนะนำว่าให้ให้โทรมาจองคิวก่อนก็ดีนะจะได้ไม่ต้องมานั่งรอแบบนี้วันนี้สมาชิกเรามีทั้งหมดห้าคนเนาะแล้วก็จะมากินกันเนาะไม่รู้จะสั่งยังไงเหมือนกันลืมแล้วเคยมากินครั้งเดียว
ไอ้หม้อๆนั่นคืออะไรแกมที่มีถั่วงอก
เขา เหมือนเหมือนเป็นซุปอะไรสักอย่างที่ต้องที่ต้องสั่งนี่นะคะเข้าร้านมาก็จะเจอกับโต๊ะนั่งพื้น ซึ่งเลิศอะ
เข้าไป
ภาษาเกาหลีล้วนนะคะเมนูก็จิ้มจิ้มภาพเอาแล้วกันหั่นมะนาว <laughs> ใช้กระทะเหล็กมาเองนะคะใช้กรรไกรนี่เองปูที่ได้มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งเขาสั่งเป็นเซตนะหนึ่งเซตก็จะมีอันนี้แล้วก็ แค่นี้เหรอ แล้วก็มีข้าวให้แค่นี้นะคะมาห้าคนก็ต้องมาแบบนี้ห้าคนนะแต่สั่งเรื่อยๆเป็นบุฟเฟ่ต์นี่นะคะแก้มสั่งกุ้งแยกมาด้วยนะโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะมันก็จะต้องคลุกแล้วก็เอามาเป็นแบบนี้
เอาต้องกิน
คางยังบวมอยู่เลยอ่ะน่าเกลียดจัง
เนี่ยมีอันเดียว
ไม่เป็นไรเนาะช่างแม่มาละ
เอาอันนี้เอาน้ำจิ้มมา
มาแล้วน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี้ส่งตรงมาจาก Korea นะคะ Made in Korea <laughs> จะมีน้ำพริกนี้มาด้วยนะจะบอกว่ากินกับข้าวนะไม่ว่าจะข้าวรสอะไรรสชาติอะไรกินได้หมด
ข้าวเกาหลีด้วย
ข้าวเกาหลีก็กินได้คือจะเป็น feel แบบว่าผสมแล้วทำให้อาหารอร่อยขึ้นน้ำพริกหมูจิ๋วแล้วก็แบบ เผ็ดกำลังดี เดี๋ยวให้เลขาแกะก่อน <laughs> อืม อืม
ลองชิมก่อนนะ
ขายที่ไหน
น้ำพริกนะคะ
อ่ะ ยื่น
อืมอร่อย อืม
ถ้วยใหม่
เนี่ยเนี่ยคุณตักมา
แต่กระดาษทิชชู่ให้พี่เพียถังสีชมพู มาให้ปน
ข้าวกับน้ำพริกนะคะ
อร่อย
อืม
ซื้อข้าว ข้าวเซเว่นน่ะแล้วคลุกร้อนๆอ่ะ ข้าวร้อนๆกินกับไข่เค็มนะ
ใครทำ
คั่วกันไปเลยตะเหลือก อืมต้องขายในนั้นอ่ะเอาถังมา
โอ้โหอร่อยมากเลย
บ๊อบเอาถัง
แกงส้มบ้านเรา
เอาไหนถังชมพูอ่ะ อะไรหรอ
ยังนี่ไงน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ อร่อยมากเลย
โดนปาก
ไม่มี ข้าวใส่ โปะลงไปคลุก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 
คนดูเราไม่เรียกมา
<laughs> อืม
ได้รสชาติ
แหมว่าแต่เรา
อืม
แม่นึกว่าไปนั่งริมทะเลซีฟู้ดใช่เหรอ
มันไม่โฟกัสหน้ากูเลยอะ
หน้าแบบสันๆน่ะมันไม่โฟกัสหรอก
ไข่ไม่ใส่เส้นนะ
อืม นะคะคือสภาพหลังจากที่กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเละเทะแบบนี้แหละนะปูสรุปเติมมาประมาณสองจานปูมันมีความสดประมาณแบบประมาณมากเลยอะกุ้งเนี่ยหนึบหนึบกำลังดีอร่อยเลยแต่ขาดนั่นแหละขาดอย่างเดียวคือน้ำจิ้มซีฟู้ดใครมานะบอกเลยว่าต้องมีว่ะ
แม่จ่าย
คือสรุปอะกินแบบปูดองที่ไทยอะแกว่าน่าจะแซ่บอร่อยกว่า คือที่นี่มันก็อร่อยแหละแต่แบบมันเหมือนแบบว่าเราติดปากกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมากๆของมากๆไงพอทีนี้มันเรามันก็รู้สึกแบบเอ๊ะมันขาดอะไรไปวะอะไรเงี้ย เออแต่ก็ดีนะคะเมื่อกี้ทำน้ำจิ้มกันสดๆร้อนๆตรงนั้นเลย <laughs> ซื้อกันตรงมินิมาร์ทนี่แหละนะเบ็ดเสร็จไปตกตกคนละหัวคนละเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทไทยเจ็ดคนละเจ็ดร้อยบุฟเฟ่ปู บุฟเฟ่ปู คือจะสั่งกี่จานก็ได้แต่ห้ามกินเหลือนะประมาณนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ได้มาแบบนี้แหละชอบนะคะฝากกดไลค์กด subscribe channel ของแก้มไว้ด้วยนะคะ Gamgy channel นั่นเองเด้อ ดูกันมาขนาดนี้ละไม่รู้หรอช่องอะไร <laughs> ใช่ไหม หนาว หอบไปแล้วบ๊ายบายค่ะ